คุณสมบัติของคนที่จะสอบหมอจำเป็นต้องเรียนเก่งมากๆไหมเด็กหัวดีมากๆ 4.00 ถึงจะเข้าหมอได้เงี้ย
เกรดในโรงเรียนเนี่ยมันวัดอะไรไม่ได้เลยณทุกวันนี้เด็กบางคนเนี่ยอุ้ยมา 3.85 ก็ไม่ติดแพทย์ก็มี เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ตัววัดขอเล่าเป็นเคสนักเรียนเราแล้วกันนะฮะน้องมาจากโรงเรียนต่างจังหวัดน้องได้เกรดเฉลี่ย
ครับ
2.75 แต่น้องเนี่ยได้คะแนนรวมกสพทเนี่ยอันดับ 2 ของแพทย์ศิริราช
โอ้โห
คราวนี้แบงก์ก็เลยถาม trick เขาว่าอยู่มาด้วยเกรด 2.85 ทุกคนจัดเขาหมดว่าเอ้ยเขาเรียนไม่เก่งแล้วทำไมอ่ะเขาถึงที่จะสอบได้คะแนนสูงมากเขาใช้วิธีการก็คือวางแผนให้ถูกก่อนแล้วก็ลองดูว่าตัวเองถนัดวิชาไหนเอามาก่อนแล้วเพื่อมีเวลาเนี่ยไปเก็บวิชาที่เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นแบงค์จะบอกว่าถ้าเด็กบางคนเนี่ยที่เก่งแล้วเก่งแบบอุ้ยดีมากเนี้ยบางทีอาจจะไม่ติดก็มีแต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยที่เขาเรียนแบบอาจจะไม่ได้เก่งมากเรียนกลางๆแต่เน้นขยันมากๆก็มีโอกาสสอบติด
อ่า เกรดไม่ดีอยากเป็นหมอได้ไหมคำตอบคือ้ได้แต่ว่าต้องวางแผนให้ถูกหนึ่งคือมีแผนการที่ถูกต้องและสองคือมีวินัยในการทำตามแผนการนั้น
ได ใช่ใช่ อืม อืม